ซัดเลยนะครับ หมากรุกไทยกับ GMWarot เจอตะบองคู่ โหเจอระดับ นี้โอ้โห ลงใช้แต้มเหรอถ้าเป็นเกมนี้จะใช้ตัวละครเดฟ999เลยนะมาสู้กับเรา มาซ้ายเหรอครับ นี่เหนียวแน่นนะ เดินตั้งรับแบบเหนียวแน่นและหนานุ่มนะครับ <laughs> โอเคได้แท่นแล้วนะได้ทางนะจะได้คลิกเมาส์ไม่ได้มัน ระบบมันยังไม่ทำให้เดี๋ยวรอแอปใหม่นะครับแต่เขาบอกว่าเหมือนจะมีแอปใหม่หมากรุกไทยนะที่แบบ โหจะคล้ายๆเว็บ chess.com เลยทีนี้มันเลย หมากรุกนะกินกาแฟกินโกโก้ร้อนอะไรเงี้ยนะเราก็เล่นไปด้วยนะโอ้สนุกเลยนะครับ ซัดเลยอะเป็นไงซัดเลยซัดเลย กินกินเนี่ย ผมว่านะซัดเลยเข้าไป ถือว่าห้าวนะ ถือว่าทำมาเปิดเกาะสู้กับเรานะ ซัดเข้าไปอีกโอ้โห รุ่นนี้แล้ว นะครับยิงเลยนี่อัดเข้าไปอีกนะครับ คงบุกมาคงมองว่าเราบุกอย่างไงหมากรุกบาบาเลียนนะ หมากรุกคนป่านะครับ ลุกโอ้โห กินตรงนี้เข้าไปอีกอะฟึบนี่ดูนะครับกินกินกินเข้าไปเอาเรือเข้าไปลุมเข้าไปอีกนะครับตัวนี้ยังเป็นของตายนะครับโอ้โห แลกหมัดนะครับเนี่ยมาลุกเข้าไปทำไงอะ มาลุก ยังนะมาลุกทำอะไรไม่ได้นะกินตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมโดนลุกนี่ผมอาจจะต้องหลบทางนี้ละทางเมาส์ผมเนี่ยนะ โอ้เขายอมเลยนะโอ้โหเจอเราตีต้นเกมอย่างหนักหน่วงนะมาซ้ายไส้แตกเลยนะครับ <laughs> สวัสดีครับโอ้โหเจอมาขวาเข้าไป